โอเคนะทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มชมคลิปหลักกันเนี่ยเราก็จะพามาแจกในส่วนของโค้ดเนาะภายใน map One Piece Tower Defense กันก่อนนั่นเองนะทุกคนอ่ะก็สำหรับวิธีการใส่โค้ดก็ให้เรามาในส่วนของตรงทาโกยากิตรงนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของปลาหมึกน้อยที่ใส่หมวกนั่นเอง ให้เราทำการกดเข้าไปเนาะแล้วก็จะสามารถใส่โค้ดได้เลยนั่นเองสำหรับโค้ดแรกเลยก็คือ five hundred likes นั่นเองไหนดูซิว่าเราจะได้อะไรมานะฟึบ success ไหนดูซิเราน่าจะได้ในส่วนของ gems มานะ ใช่ไหมโอ้ได้ gems มาเยอะมากจากตอนแรกเรามีอยู่ประมาณแค่ ยี่สิบแปด เท่านั้น ตอนนี้มา สี่ร้อยสิบหก แล้วว่า โอ้โห ให้อย่างเยอะเลยสำหรับโค้ดที่สองก็จะเป็นอันนี้เลย two hundred likes เนาะเดี๋ยวเราดูซิว่าเราจะได้อะไร อ่า เดี๋ยวเรากดตรงนี้ เหมือนจะได้ gems มาอีก สามร้อย กว่า gems ได้เลยนั่นเองนะ โอ้โห แจกเยอะจริงๆ โอเคนะทุกคนสำหรับโค้ดก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเอง ซึ่งถือว่าแจกเพชรเนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองเนาะ โอเค เราก็เข้าไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลย โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map One Piece Tower Defense กันนั่นเองนะทุกคนอ่ะที่เข้ามาเล่นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเห็นคนใน Discord เขาเล่นเนาะแล้วก็คือแบบว่าไอ้เกม One Piece Tower Defense เนี่ยก็ติดหน้า Popular ด้วยเช่นกันนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนเล่นก็หลักร้อยได้นั่นเองนะทุกคนเอ่อเข้ามาหลายแสนคนแล้วนะที่เข้ามาเกมนี้นั่นเองเนาะสามแสนกว่าเลยนั่นเอง เกมนี้เขาก็ทำการอัปเดตได้ไม่นานนั่นเองก็คืออัปเดตเมื่อวานนี้นั่นเองเนาะแล้วก็เกมเนี่ยมันก็เป็นแนว Tower Defense ด้วยซึ่งเป็นเกมแนวที่แบบว่าเราก็ชอบเล่นอยู่แล้วด้วยนั่นเอง ก็เลยลองมาเล่นดูเนาะอ่ะในส่วนของอ่าการที่เราเข้ามาในตัวเกมครั้งแรกเลยเนี่ยก็เดี๋ยวดูซิอ่าลูกศรมันชี้ไปตรงที่ ready ใช่ไหมไหนดูซิอ่า ready เหรอ มีกดฟรีลอตเตอรี่ด้วยใช่ไหมอันนี้อะไรเนี่ย เพชรอันนี้เพชรแล้วก็เหรียญใช่ไหมอ๋อโอเคไหนลองกดฟรีลอตเตอรี่สิได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเพชรเหรอ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเพชรกดฟรีลอตเตอรี่ตรงนี้มีเป็นอาหารและมีเวลาบอกใช่ไหมอีกหนึ่งชั่วโมงเข้ามารับอีกรอบเหรอ แล้วหมวกฟางของลูฟี่นี่คือ สามารถสามารถอ่าคือมันต้องเก็บพวกชิ้นส่วนใช่ปะต้องเก็บชิ้นส่วนของเหล่าตัวละครเพื่อมาแบบว่าไอเนี่ยเขาเรียกว่ายังไงอะมารวมเป็นตัวละครของเราหรือเปล่าอ่าเราจะเลือกในส่วนของตัวอะไรดีนะ เลือกเลือกเลือกลูฟี่ไหม ลูฟี่ เลือกลูฟี่ถ้ากด summon ล่ะ summon จะต้องเรามีเงินอยู่ เจ็ดพัน ใช่ไหม อันนี้ได้อีก ห้า ชิ้นส่วน all characters have the same chance ในทุกๆ character เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ซ้ำใช่ปะอ่ะ กด summon ต้องเสีย สองพัน เหรียญนั่นเองเนาะ อันนี้ก็มีราคาบอกเหรียญด้วยนะว่าอันนี้เท่าไหร่ สามแสนบวก สามแสนห้าหมื่น เหรียญเนี่ยก็ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะทุกคน อ่ะ โอเค แต่อันนี้ก็สามารถซื้อในเพชรได้ หรือว่าเราจะรีตู้ก็ได้นะ นี่รีตรงเพชรตรงเนี้ย อืม โอเค ไหนเราลองกลับไปสิ อ่า ตรงนี้มีดาว มีดาว The star level is the maximum upgradable level in battle ในส่วนของดาวเนี่ยก็จะเป็นเลเวลเนาะ ที่แบบว่าเต็ม max upgrade นั่นเองเนาะ อ่า ไหนดูสิ ศูนย์ดาว ให้เป็นดาว ดาวหนึ่งก็ต้องใช้สองชิ้นส่วนใช่ไหม กับตังอีกแปดร้อยหรอ อ่าไหนอัปเกรดไปสิ อ่า การอัปเกรดต่อครั้งเนี่ยมันต้องใช้ทั้งชิ้นส่วนแล้วก็ตังด้วย อันนี้เพิ่งรู้ว่าเนี่ย โอเค โอเค ไหนดูซิ เราอัพเป็นดาวหนึ่ง ในส่วนของตัวละครตรงพวกนี้เรายังไม่มีใช่ไหม มันมีอยู่ประมาณ สามสี่ สายนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นสายแบบว่า ต่อสู้ อันนี้สายแบบว่ายิงระยะไกลอะไรเงี้ย อ่า อันนี้สายแบบว่าสายเวทปะ อ่ะ แล้วก็อันนี้สาย สายแบบว่า อืม อันนี้ไม่มั่นใจอ่ะทุกคน อันนี้สายอะไรอันนี้ไม่มั่นใจอ่ะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน มีนามิ โรบิน อืม มีเอสด้วย ไหนดูสิ อ่า อูซบ แฟรงกี้ใช่ปะ บาร์กี้ โอเค ตอนนี้เรามีตัวละครอยู่ตัวเดียวก็คือลูฟี่นะ เดี๋ยวเราแบบว่าอยากได้ตัวละครที่เป็นสายแบบว่าสายอันนี้เหมือนกันอะ อยากได้ในส่วนของคุมะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ไหนดูซิ อืม โอเค ตอนนี้เราน่าจะมีอยู่ในส่วนของตัวละครแค่ตัวเดียวหรือเปล่า แต่เราขอ เรามีอยู่ตั้งสองร้อยยี่สิบแปดเพชรใช่ไหม อ่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ สายซับถ้าสิบเพชร อ่า ขอลองรีหน่อย อุ้ย คูม้า เอาไปเลย คูม้า อ่า ตัวนี้สายเวทเหรอ สายเวทอยากได้ S อยู่นะ อีกสักรอบ มีฮอกเหรอ มีฮอก อืม มันมีอยู่เยอะอะ แล้วก็ซื้อๆไปอะ โอเค เพชรหมดแล้วใช่ไหม ไหนดูสิ ตอนนี้เราสามารถอัปเกรดได้ โอเค เรามีอยู่ประมาณอย่างละสิบห้าชิ้นส่วนนะทุกคน ก็สามารถอันนี้ได้เลย อันนี้ก็อัปเกรดไปเลย อึ๊บ สายซับคุมะ มา โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไปลงนะทุกคนว่าเกมนี้มันเล่นยังไงเนาะ Wanted นี่คืออะไรเนี่ย Wanted นี่คือ มันคืออะไรวะไม่ไม่มั่นใจเหมือนกัน ในส่วนของตรงนี้อ๋อขอดูหน่อยนะขอสำรวจ map นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมด Infinite Mode คือ S ก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเป็น Story Mode ก็ให้มาคุยกับ Luffy อ่า แล้วก็มันมีกดปุ่ม Start นะตรงนี้ โอเค โอ้โห เราดูสร้าง map ได้ถือว่าสีสันสวยงามอยู่นะถือว่าใช้ได้เลย โอเคมาเราจะลองลงใน Story Mode ก่อน ใน Story Mode เหรอ มีอยู่ด้วยกันกี่ด่านวะ เหมือนเราจะต้องผ่านในส่วนของตรงนี้ปลดล็อกไปก่อนเนาะถึงจะไปอันนี้ใหม่ใช่ปะอ่ะแต่เราจะเลือกอันนี้ อ่า มีอยู่ด้วยกันอ่า ในส่วนของด่านแรกจะมีด้วยกันสามด่านย่อยนะ อ่าแต่เราจะเลือกอันนี้ ของรางวัลก็คือเจ็ดสิบเพชรแล้วก็อีกเก้าพันเหรียญเนาะ โอเคไปะ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของของรางวัลถ้าเราทำครบหรือเปล่าอะนะทุกคน อันนี้ไม่มั่นใจเดี๋ยวขอลองเข้าไปเล่นดูหน่อย อุ๊ย เหมือนจะมีเสียงเอฟเฟกต์ เดี๋ยวดูซิ กดสตาร์ตตรงนี้ โอ้ ขอสำรวจ map นิดนึง ในส่วนของ map ก็น่าจะประมาณนี้นะ อ่า กดสตาร์ทไป ตรงนี้หรอ ตรงนี้คืออะไรอะ วางตัวละคร ตรงนี้คือการวางตัวละครสินะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีเพลง มีเพลง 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 ปิด โอเค อ่า เราจะวางตัวอะไรดี โอ้ มีชามก๋วยเตี๋ยวด้วย เราจะวางแฮนค็อกก่อน ไหนดูสิ นี่มันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อะสิ แต่อันนี้คืออะไรอะ อึ๊บอ๋อ คลิกตรงนี้เพื่อ โจมตีชามราเมงเหรอ คือมันเพื่ออะไรเนี่ย ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไหนขอดูตรงนี้ซิ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่เป็นเหมือนฐานปะอ่า เหมือนเป็นฐานของเรา อันนี้ก็ไอ้ตรงกลมๆเนี้ยทุกคนมันเหมือนจะเป็นที่แบบว่า เขาเรียกว่าเป็นการวางตัวละครนะทุกคน อ่า มีอยู่สามที่ด้วยกันนะตอนนี้ โอเค กด start wave ต่อไป เราจะทำการอัปเกรดเนาะ ใช่ปะกดอัปเกรดตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าอัปเกรดตรงนี้วะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ วางไว้ถูกแล้ว แต่ว่า อ๋อ อันนี้กด อันนี้ปะ กดเหมือนแบบว่าอันนี้หรือเปล่า ขอลองอันนี้ก่อนนะ อึ๊บ อันนี้จะเป็น need more energy ต้องการ energy มากขึ้น อึ๊บ อ่ะ ถ้ากดตรงนี้นะ อ๋อ เหมือนเป็นการปล่อย skill นะทุกคน ตรงนี้ของ โบอาแฮนค็อก อ๋อ โอเค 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 ดูสิ คือตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของการอัปเกรดใช่ไหม Level limit reached คือไอ้ level ตรงนี้เนี่ยก็ต้องอัพไปด้วยเนาะ อืม ต้องอัพไปด้วยมันถึงจะอัพตรงนี้ได้นะ แล้วก็น่าจะต้องใช้ค่าพลังงาน แต่ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ถ้าเรากดตรงนี้ก็คือทำการเท่ากับเหมือนขายโบอาแฮนค็อกไปเลยแล้วเราจะได้ ยี่สิบ พลังงานมาใช่ปะเออถ้าให้อันนี้เนาะ ต่อไปเรามีในส่วนของคุมะเดี๋ยวขอลองวางก่อน คุมะอาจจะอะ เอ้า เรียบร้อยแล้วเหรอ กดกลับบ้านอะเอาเป็นการจบเกมที่ รวดเร็วจริงๆ รวดเร็วมาก พอกด Home นี้แล้วก็นานไงจริงด้วย ต้องกลับมาในส่วนของ Public Server สินะ โอเค ไหนดูสิ เรามีตังค์อยู่เยอะอะเราลองสุ่มสักครั้งหนึ่งไหมทุกคน เราจะลองสุ่มสักครั้งดีกว่า อ่า เดี๋ยวเราไปในส่วนของโหมด summon แล้วก็ summon สักพัน Get the fragments ดูซิว่าเราได้ fragment ตัวละครตัวอะไรวะ อันนี้เราไม่เห็นนะว่าเราได้ตัวอะไร เหมือนจะได้ตัว ของแฟรงกี้ อ๋อ ของแฟรงกี้ อัปเกรดไปเลย คือใช้เหรียญสุ่มได้นะ หรือไม่ก็จะใช้เพชรซื้อเลยก็ได้นะทุกคน เออ โอเค เดี๋ยวเรากด summon อีกสองสองอีกรอบหนึ่งอ่ะ โอเค อ่า เดี๋ยวดูซิเราได้ตัวอะไรมา ซันจิ ซันจิเหรอ มันก็เอามาด้วย อ่า โอเค โอเค ประมาณนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะลง Story Mode อีกสักอันนี้ละกันเนาะ หรือว่าเราเอาให้จบเลยดีกว่า เราเอาให้จบเลยดีกว่าในส่วนของ Story อันนี้ โอเค อันนี้เราลงคนเดียวโซโล่นะ ไม่รู้ว่าถ้าจะให้เพื่อนจอยด้วยนี่ต้องทำยังไงนะทุกคน อืม ไหนดูซิ โอเค เราลงคนเดียว อ่ะ คราวนี้มีอยู่ด้วยกันเพิ่มขึ้นมาอีกสองจุดใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าฐานทัพเราจะกล้าจะกว้างขึ้น เออ จะกว้างขึ้น เดี๋ยวเรากด start ไป เราจะวางในส่วนของ เอ่อ จะเราวางแฟรงกี้ดูไหมอ่ะ เราวางแฟรงกี้ดู ไปดูหน้าตาแฟรงกี้ดิ <laughs> Epic แล้วก็เดี๋ยววางในส่วนของ ตัว มีฮอกดีไหมนะ มีฮอกก็ดีนะ ตัวระยะไกล ตัวระยะใกล้เนี่ยไม่น่าจะได้วางอะเราวางโบอาแฮนคอกดีกว่า โอเค แล้วก็โจมตีตรงนี้ อ่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรู้สึกว่าพอเหมือนเราจะโดนในส่วนของเอฟเฟกต์แฟรงกี้แล้วเราก็เลื่อนรถด้วยปะเนี่ย เออ เพิ่งเห็นนะ โอเค เดี๋ยวเราขออยากเห็นในส่วนของ skill ของแฟรงกี้จัง ตอนนี้เรามีอยู่พลังงานหนึ่งร้อยหนึ่ง เหมือนรู้สึกว่าถ้าเราต้องการพลังงานคือเราต้องการ คือเราต้องฆ่ามอนเท่านั้นนะทุกคน ไปปล่อย อ่า โอเค ประมาณนี้เลยนั่นเองนะทุกคน โอเค โอเค ไหนดูสิ คือเวลาเราดูว่าบอสมันหมดไหมเนี่ยก็ให้ดูตรงแถบข้างบนนะทุกคนมันจะมีบอกอยู่ โอเคสตาร์สองสามโอเค ตอนนี้เวลาบอกเนาะ ไหนดูซิตรงนี้เป็นคนปุ่มกลับ home ใช่ไหมอ่าโอเค อึ๊บ น่าจะจบแล้วปะ ยังใช่ไหมโอเค แต่เราต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะทุกคน ให้มันจบไปถือว่าเกมนี้มันไม่ได้แบบว่ายืดเยื้ออะไรขนาดนั้นนะ อืม โอเค อันนี้จบยัง This is my most important that one day I will come back and take it back when you become the best pirate. อายาแชงคูสก็มาแชงคูก็มาว่ะ เอาว่ะ บ้านเรากลับบ้านก่อน แชงคูดก็มาแฮะ รู้สึกว่าแชงคูดจะเป็นอันนี้หรือเปล่า ไม่มั่นใจอ่ะ เห็นพูดอย่างนี้ออกแนวเชิงเหมือนจะเป็นบอสเลย ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะลง Story Mode เป็นครั้งสุดท้ายแล้วทุกคน แล้วเราน่าจะรับอันนี้ได้นะ ขอลองเก็ตดิ Need to clear all stage จริงด้วย เราต้องทำการเล่นให้จบ chapter ทั้งหมดก่อน เราถึงจะได้ของรางวัลตรงนี้มา โอเค มาเดี๋ยวเราจะลองดูซิ ในส่วนของโหมดอย่างนี้เนี่ยยังไม่รู้นะว่าถ้าจะให้เพื่อนจอยนี่จอยมายังไงวะ หรือว่าเราต้องจอยเข้าตี้อะไรหรือเปล่านะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมดู คราวนี้เหมือนจะมีจุดที่วางตรงบนตัวบนเนินด้วยแฮะ ไอ้ยะ โอเคกดสตาร์ทไปก่อน เราจะวางในส่วนของลูฟี่บ้างดีกว่า ลูฟี่ ตัวข้างบนหนอ ข้างบน ข้างบน วางตัวอะไรดีอ่ะ สายเวท อืม คุมะหรอ คุมะก็อยากเห็นนะว่าเป็นยังไงอ่ะ วางบัวแฮนคอไปตรงนี้ ส่วนตรงนี้หรอ ตรงนี้ไม่มั่นใจนะ แต่ขอลองตีตรงนี้ดิ ลูฟี่ปล่อยหมัด อ่า โอเค ในส่วนของตรงนี้ขอวางในส่วนของคุมะ อยากรู้ว่ามันนางทำอะไรได้อ่ะ อู้ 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 อุ้ง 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 อุ้งมือสุดพลัง ว้าว so epic สุดๆ โอเค เมื่อกี้เราก็ทำการอัพในส่วนของ Hancock เอลซีเราอัพได้ไหม อัพได้ เห็นไหมคือเราต้องทำการอัพดาวให้ทางในส่วนของตัวละครของเราก่อน แล้วเราจะสามารถอัพตรงเกมได้ เราอัพได้ถึงสูงสุดสามเนาะ เพราะเราอัพแค่สามเท่านั้น level limit จริงด้วย โอเค มา ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคูมาทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยใช้ได้เลย ไหนดูซิ คูมา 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 อืม นี่ ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็น damage ของมีฮอกหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่มีฮอกสิ แฮนค็อก โอเคเดี๋ยวเรากดตรงนี้สิ โอ้ damage โคตรแรงน่าจะเป็นของคูมาจริงๆนะดูทรง โอเค เดี๋ยวรอรอให้จบ wave นี้ก่อนนะสำหรับ One Piece Tower Defense เนาะ รู้สึกว่าพอ chapter มันเริ่มผ่านไปเยอะๆเนี่ยก็รู้สึกว่า อ่าเขาเรียกว่ายังไงอะในส่วนของ wave จะเพิ่มขึ้นนะจากตอนแรกสามเนาะตอนนี้ก็เป็นสี่แล้วนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนดูไหมอืม เราก็ลืมอัพในส่วนของคุมะด้วยสิ แต่คุมะเป็นรู้สึกว่ามัน damage เยอะนะ เดี๋ยวเราค่อยอัพแล้วกันเนาะ อ่า เราวางตัวอะไรได้อีก ถ้าเราวางตรงนี้ล่ะ มันจะโดนไหมสำหรับเจ้าบรูค ไม่น่าจะได้โจมตีนะดูทรง เราทำการขายดีกว่า โอ้หีสมบัติหีสมบัติ มา กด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  กดกดกด เออ นี่น่าจะเป็นของอะไรอะแฮนค็อกใช่ไหม อ่ะโอเค แต่เราจะลองในปล่อยในส่วนของ skill ของเจ้าลูฟี่ดูนะว่าจะเป็นยังไงเออหมัดยางยืดหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ดูไม่ทัน เดี๋ยวค่อยดูอีกสักรอบ โอเค ต่อไป wave สุดท้ายหรือยังวะ ดูซิยังปล่อยออกมาเรื่อยๆอยู่นะตรงนี้ โอเค อึ๊บ เสียดายคือเราเปิดเพลงไม่ได้นะทุกคนตอนนี้คือถ้าเปิดนี้น่าจะโดนลิขสิทธิ์อย่างแรงเลยนะ โอเค ขอลองสำรวจ map โอเค wave สุดท้ายแล้วนะสี่ทับสี่แล้วเนาะ นี่ อ๋อพอแบบว่ามาถึง chapter สุดท้ายเนี่ย รู้สึกว่าโอ้ โซโล โซโลโดนตรึงไว้อยู่จังหวะนี้ โอเค อึ๊บ อ่ะโอเคนะ ซึ่งระบบเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> รู้สึกชอบด้วยนะ ตรงที่ว่ามันจะมีในส่วนของปุ่มกดอย่างเงี้ย เออ แล้วก็บางทีเราก็เป็นแบบว่า เออ ไม่รู้จะวางตรงไหนอะเข้าใจว่าทุกคน ไม่รู้ว่าจะวางตรงไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าเกมนี้เขาแบบว่ามีปุ่มให้กดเลยแล้วก็วางได้เลยนะทุกคน อ่า ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่รู้สึกว่าโอเคอยู่ อันนี้ส่วนตัวคือชอบนะ โอเค เดี๋ยวเราซิว่าเราเมื่อไหร่บอสมันจะมานะ ไม่รู้ว่ามันจะมีบอสไหมอะเกมเนี้ยทุกคน แต่ต้องรอให้ไอ้เจ้ารูปมอนตัวนี้ให้ถึงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันน่าจะมานะ โอเค ไหนดูซิใกล้จะเข้ามาแล้วทุกคน เราปล่อยในส่วนของนี้ เออ โดนไปดี แล้วก็ cooldown ของลูฟี่ก็ไม่ได้นานนะ เออ โอเค จะมาถึงแล้วใช่ไหมถึงแล้วใช่ปะ อ่า อืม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 ออกมารัวๆ มารัวอืออือ I want to be the best swordsman in the world. I want to make I want to make my name resound in heaven. ไอ้ยะโซโลเป็นคนกล่าวนะทุกคน อ่า โอเคสำหรับในส่วนของเกม One Piece Tower Defense ก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ map ไว้ที่ใต้คลิปเลยนั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยสนุกเลยนะ สนุกจริงๆ อันนี้แบบว่าความชอบส่วนตัวเลย เออ รู้สึกว่าเป็นเกมที่รู้สึกว่าสนุกพอตัวนะ แต่ก็อันนี้คือซูมไม่ได้ทุกคนสำหรับเกม มันซูมเข้าอันนี้ไม่ได้อะมันได้แค่นี้เนาะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ